มีบางความเข้าใจที่เมื่อคุณเข้าใจแล้ว โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย และคุณจะมองคนรอบตัวแตกต่างออกไป เหมือนตื่นจากความฝันที่หลอกลวงมาทั้งชีวิต แต่เรื่องประหลาดคือ คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เข้าใจมันเลย แม้พวกเขาจะอยู่ตรงหน้าความจริงนั้นตาม พวกเขาเลือกความสบายมากกว่าความจริง เพราะความจริงนั้นเจ็บ แต่ความสบายคือการเสพติดความหลอกลวงที่ห่อหุ้มด้วยเสียงปรบมือปลอมจากคนที่ไม่รักคุณจริง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่า ความคิดเห็นของคนอื่นไม่ใช่ความจริง ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะคุณจะหยุดไล่ตามการยอมรับจากคนที่ไม่เคยเข้าใจคุณตั้งแต่แรก คนส่วนใหญ่คิดว่าเสียงส่วนใหญ่คือความถูกต้อง แต่ในความเป็นจริง เสียงส่วนใหญ่คือเสียงสะท้อนของความไม่รู้ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและความเคยชิน คุณจะพบว่าในวงสนทนาเกือบทุกวง ไม่มีใครกล้าพูดความจริง เพราะกลัวจะถูกมองว่าแปลกแยก ทั้งที่ความจริงนั้นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการได้ยิน แต่ไม่มีใครกล้าพูด คุณจะเริ่มเห็นว่าการเป็นคนเงียบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกวงสนทนาคู่ควรกับความคิดของคุณ เมื่อคุณมองลึกเข้าไปในคน คุณจะเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างสิ่งที่พวกเขาพูด กับสิ่งที่พวกเขาเชื่อจริง และช่องว่างนั้นคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยหน้ากากที่เปื้อนรอยยิ้ม สิ่งที่คุณกำลังจะเข้าใจคือ ไม่มีใครรักคุณมากเท่าที่คุณคิด แม้แต่คนที่บอกว่ารักคุณมากที่สุด บางครั้งก็รักตัวเองมากกว่าความรู้สึกของคุณเสมอ มันจะเจ็บเมื่อคุณรู้ความจริงนี้ แต่ความเจ็บนี้เองจะปลุกคุณให้ตื่นจากโลกหลอกลวง และเริ่มเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องขอการอนุญาตจากใครอีกเลย และเมื่อคุณไม่ต้องการให้ใครยอมรับคุณอีกต่อไป นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางจิตใจที่แท้จริง ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่วันเข้าใจตลอดชีวิตของพวกเขา คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า คนที่หัวเราะกับคุณบ่อยที่สุด ไม่ใช่คนที่หวังดีต่อคุณเสมอไป หลายครั้งรอยยิ้มนั้นคือหน้ากากที่ปกปิดการแข่งขันที่ซ่อนอยู่ในใจพวกเขา และในขณะที่คุณกำลังเล่าความฝันให้เขาฟัง เขากำลังวางเดิมพันกับความล้มเหลวของคุณอยู่เงียบๆ โลกของผู้ใหญ่เต็มไปด้วยประโยคปลอบใจปลอมๆ ที่สร้างมาเพื่อให้คุณหยุดเดิน ไม่ใช่เพราะเขาหวังดี แต่เพราะเขาไม่อยากเห็นคุณวิ่งนำหน้าเขาไปไกลเกินไป และเมื่อคุณเข้าใจว่าคนจำนวนมากไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งขึ้น เขาแค่ต้องการให้คุณอยู่ในกรอบที่เขาคุมได้ คุณจะเริ่มถอยออกมาจากคำชมที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า บางครั้งการเติบโตคือการต้องยอมให้คนบางคนหายไปจากชีวิต โดยไม่ต้องรู้สึกผิดแม้แต่น้อย เพราะพวกเขาอยู่ในตอนหนึ่งของเรื่อง แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่จนจบบท ความสัมพันธ์มากมายไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความกลัวที่จะเหงา และเมื่อคุณเลิกกลัวความเงียบ คุณจะไม่ยอมอยู่กับใคร เพียงเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไป สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือ การอยู่คนเดียวอย่างมีสตินั้น ดีกว่าการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่า ทุกครั้งที่หันไปมองหาใครสักคน ในวันที่ใจคุณตกหล่น และเมื่อคุณเริ่มใช้ความเงียบเป็นเพื่อน คุณจะพบคำตอบหลายอย่างที่เสียงรบกวนของโลกภายนอกไม่เคยยอมให้คุณได้ยิน คนส่วนมากใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามคำว่าพอเหมาะ โดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเหมาะกับใคร และในที่สุดเขาก็หลงลืมว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นตัวเอง ไม่ใช่เงาสะท้อนของมาตรฐานใคร เมื่อคุณเข้าใจว่ามาตรฐานของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่บันได แต่มันคือลูกกรงที่ขังวิญญาณเสรีของคุณเอาไว้ คุณจะเริ่มปีนออกจากกรงนั้นด้วยมือเปล่า แม้จะเลือดออกตาม และนั่นคือจุดที่คุณไม่ต้องใช้เสียงดังเพื่อยืนยันตัวตนอีกต่อไป เพราะแววตาคุณจะพูดแทนว่าคุณผ่านอะไรมา และคุณเลือกที่จะอยู่เหนือเสียงทั้งหมดนั้นด้วยความเข้าใจ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าความแข็งแกร่งคือการไม่ร้องไห้ แต่ความจริงแล้ว การกล้าร้องไห้ต่อหน้าความจริงต่างหาก คือสัญญาณของจิตใจที่ผ่านการหลอมรวมมาจากเปลวไฟของความเจ็บปวด โดยไม่ยอมหลบหนี คุณจะเริ่มสังเกตว่าความเจ็บบางอย่างไม่ต้องรักษา เพราะมันไม่ได้ทำลายคุณ แต่มันสอนคุณ และความเข้าใจนั้นเองที่ทำให้คุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่รู้ทันทุกสิ่งที่เคยทำร้ายคุณ เมื่อคุณไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป โลกจะเริ่มเปิดประตูบานใหม่ ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะกล้าเดินเข้าไป และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ คุณจะพบว่าประตูบานนั้นอยู่ตรงหน้าคุณมาตลอด แต่คุณแค่ยังไม่พร้อมจะเปิดมัน คนมากมายใช้ชีวิตเหมือนนักโทษที่ไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ในมือของตนเอง เพียงเพราะพวกเขาถูกสอนมาให้รอคนอื่นมาปลดล็อกชีวิตให้ แทนที่จะเริ่มเดินหาทางออกด้วยตัวเอง และเมื่อคุณหยุดรอสิ่งที่ไม่เคยมา และเริ่มสร้างสิ่งที่ยังไม่มีด้วยมือของตัวเอง คุณจะกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาเคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะเริ่มพูดว่าคุณเปลี่ยนไป เพียงเพราะคุณไม่ยอมทำตามคำสั่งเงียบๆของสังคมอีกต่อไป แต่คุณไม่ได้เปลี่ยน คุณแค่เลิกแกล้งทำเป็นคนเดิมเพื่อให้พวกเขาสบายใจ และนั่นคือจุดที่คุณจะเห็นว่า เส้นทางของคนที่เข้าใจความจริงนั้น ว่างเปล่ากว่าทางเดินสายหลักที่ทุกคนแย่งกันเดิน แต่เงียบสงบพอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนกว่าที่เคย คุณจะเริ่มให้ค่ากับความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าคำพูดของใครบางคนที่ไม่ได้เดินผ่านชีวิตในรองเท้าคู่เดียวกับคุณ และคุณจะเลิกขอโทษที่เป็นตัวเองในแบบที่ไม่เข้ากับใครเลย คนที่ยิ่งเข้าใจความจริงมากเท่าไหร่ จะยิ่งเงียบ เพราะเขารู้ว่าความจริงไม่จำเป็นต้องอธิบายเสมอไป คนที่เห็นก็จะเห็น คนที่ไม่เคยอยากเข้าใจก็จะไม่มีวันเข้าใจ แม้คุณจะพูดจนเสียงหายไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ความเข้าใจบางอย่างที่คุณถืออยู่ในวันนี้ คนส่วนใหญ่ไม่มีวันเข้าใจเลยทั้งชีวิต เพราะพวกเขายังไม่พร้อมจะมองเห็น แม้ความจริงจะยืนอยู่ตรงหน้าเขาทุกวัน เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีมาก แต่มาจากการต้องการน้อย คุณจะเลิกอิจฉาคนที่มีทุกอย่าง และเริ่มสงสารเขาแทน เมื่อรู้ว่าเขาต้องใช้สิ่งของมากมาย เพียงเพื่อกลบเสียงว่างในใจที่เขาไม่กล้ามองตรงเข้าไป คุณจะพบว่าความเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่มันคือการได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง โดยไม่ถูกสิ่งของหรือความคาดหวังคุมทุกการหายใจ หลายคนหลงเชื่อว่า ความสำเร็จต้องดังกึกก้อง ต้องมีแสงสปอตไลท์ ต้องมีเสียงปรบมือ แต่คุณจะเข้าใจในวันที่คุณนั่งนิ่ง ๆ อยู่กับความสงบ แล้วพบว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการต้องไม่หนีจากตัวเองอีกต่อไป ไม่มีใครบอกคุณว่าเส้นทางสู่ความเข้าใจนั้นจะโดดเดี่ยวเพียงนี้ แต่คุณจะเริ่มคุ้นชินกับความเงียบ แบบที่ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระอีกแล้ว คุณจะเริ่มรักคืนที่ไม่มีใครโทรมา เพราะคุณต้องแกล้งยิ้มกับบทสนทนาที่ไม่มีเนื้อหา และในความเงียบนั้น คุณจะเริ่มฟังเสียงที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยละเลยมาตลอดชีวิต นั่นคือเสียงของตัวคุณเอง เสียงที่ไม่เคยโกหกคุณแม้แต่ครั้งเดียว แต่คุณกลับเลือกจะเงียบมันไว้ เพียงเพราะเสียงอื่นเสียงนั้นดังกว่า คุณจะเริ่มแยกแยะออกว่าคนที่ให้คำแนะนำไม่ได้ดีกว่าคุณเสมอไป เพียงเพราะเขาพูดมั่นใจหรือมีประสบการณ์มากกว่า บางทีสิ่งที่เขาพูดคือบทเรียนที่เขายังไม่ทำความเข้าใจดีด้วยซ้ำ เมื่อคุณเลิกยึดติดกับคำว่าถูก คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะกันด้วยความคิด แต่มันคือการเรียนรู้จากกัน โดยไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายให้กลายเป็นเวอร์ชั่นของเรา
คุณจะหยุดคาดหวังให้ใครมาเติมเต็ม เพราะคุณรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การตามหาคนที่ใช่ แต่มันคือการเป็นคนที่เต็ม และพร้อมจะแบ่งปัน ไม่ใช่ร้องขอ และเมื่อคุณหยุดร้องขอจากโลกใบนี้ คุณจะพบว่าคุณเหลือพลังไว้เยอะมากพอ ที่จะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเอง โลกที่คุณต้องไม่ถามหาอนุญาตจากใคร เพื่อจะเป็นในแบบที่คุณเป็น
เมื่อคุณเลิกวัดคุณค่าของตัวเอง จากการที่ใครบางคนเลือกคุณหรือไม่ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักไม่เคยเกี่ยวกับถูกเลือก แต่มันเกี่ยวกับเลือกตัวเองก่อนเสมอ และความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การหาคนมารักษาบาดแผล แต่คือการหาคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้าง ในวันที่คุณกำลังรักษามันอยู่เอง คุณจะเริ่มรู้ว่า คนที่หายไปจากชีวิตคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถอยู่ในชีวิตของคนที่เริ่มเข้าใจค่าของตัวเองได้อีกต่อไป และการปล่อยเขาไป คือการเปิดพื้นที่ว่างให้กับคนที่คู่ควรจริงๆ ได้ก้าวเข้ามา โลกภายนอกอาจยังเหมือนเดิม แต่มุมมองของคุณที่เปลี่ยนไป จะทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะเริ่มเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต เพราะพวกเขายังวิ่งเร็วเกินไป ที่จะหยุดมองสิ่งเล็กน้อยที่มีความหมายยิ่งใหญ่ คนที่เข้าใจความจริงจะไม่รีบเร่งอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันแอบซ่อนอยู่ในระหว่างทาง ในรอยยิ้ม ในลมหายใจ ในความเงียบ ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครมองเห็น คุณจะเริ่มให้คุณค่ากับการไม่ทำอะไรเลยในบางวัน เพราะคุณรู้แล้วว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากการทำงานหนักตลอดเวลา แต่มันวัดจากความสมดุลที่คุณรักษาไว้ได้ ระหว่างความฝันกับความสงบในใจ และในวันที่คุณต้องไม่ต้องพยายามอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจอีกต่อไป คุณจะรู้สึกเป็นอิสระอย่างแท้จริง เพราะคุณไม่ได้มีชีวิตเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ แต่มีชีวิตเพื่อเข้าใจตัวเองต่างหาก คนส่วนใหญ่กลัวจะถูกลืม จึงพยายามทำให้ตัวเองดังขึ้น ดังขึ้น โดยไม่รู้เลยว่า ความทรงจำที่ลึกที่สุดมักเงียบที่สุด และสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเห็น แต่คือสิ่งที่คุณรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น เมื่อคุณยอมรับว่าบางสิ่งไม่ได้มีไว้ให้คุณเข้าใจ แต่มีไว้ให้คุณยอมรับ คุณจะเลิกพยายามต่อสู้กับสิ่งที่อยู่นอกการควบคุม แล้วเริ่มดูแลสิ่งที่คุณควบคุมได้แทน คุณจะพบว่า ความสงบคือพลังชนิดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มี เพราะพวกเขาเอาพลังทั้งหมดไปใช้กับการพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เคยมองเห็นค่าของเขาตั้งแต่แรก และเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งแบบไม่ต้องเสียงดัง เพราะความเข้าใจจะเป็นเกราะที่ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้อีกแล้ว คุณจะเริ่มสังเกตว่าคำว่าพัฒนาในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่นั้นถูกตีความผิดพลาด พวกเขามองว่ามันคือการเก่งขึ้นในสายตาคนอื่น แต่ความจริงแล้วมันคือการลึกขึ้นในใจตัวเอง การที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่ง แต่เป็นคนที่เข้าใจว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน โดยไม่ไขว้เขว เพียงเพราะเสียงรอบข้าง และเมื่อคุณไม่ต้องการแข่งกับใคร คุณจะเดินได้มั่นคงกว่าทุกคนที่ยังวิ่งโดยไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหน หรือว่ามันมีจริงหรือไม่ คุณจะหยุดเปรียบเทียบ และเริ่มชื่นชมแม้ความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยของตัวเอง คนส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับคำว่าควรที่เขาไม่ได้ตั้งขึ้นเอง พวกเขาดำเนินชีวิตเหมือนหุ่นเชิดในบทละครที่เขาไม่ได้เขียน และไม่เคยกล้าหยุดถามว่า เหตุใดถึงต้องเดินไปในทางนั้น ทั้งที่หัวใจบอกให้หันกลับ คุณจะเริ่มรู้ว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอก แต่มันคือการหันกลับมาเผชิญหน้ากับตัวเอง ด้วยความสัตย์จริง และยอมรับในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ โดยไม่รู้สึกละอาย และเมื่อคุณยอมรับเงาของตัวเอง โดยไม่กลบมันด้วยแสงปลอมจากคำชม คุณจะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในแบบที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในคนเงียบๆ คนที่ไม่พูดมาก แต่มีความลึกในแววตา เพราะเขาคือคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเกินกว่า จะใช้พลังไปกับพยายามอธิบายทุกสิ่ง และในเวลาเดียวกัน คุณจะหยุดมองหาแรงบันดาลใจจากภายนอก เพราะคุณจะเริ่มสร้างมันขึ้นมาเอง จากความเข้าใจที่ค่อยๆก่อตัวในแต่ละวัน จากความอดทน จากความนิ่ง จากการไม่หนีอีกต่อไป เมื่อคุณหยุดหนีจากความว่างเปล่า คุณจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัว แต่มันคือพื้นที่ที่คุณจะเริ่มปลูกบางอย่าง บางอย่างที่เป็นของคุณจริงๆ และจะเติบโตอย่างมั่นคง เพราะมันไม่ได้ปลูกบนความคาดหวังของใคร คุณจะรู้ว่าบางความสำเร็จไม่ต้องมีใครเห็น และบางการเติบโตก็ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ เพราะการที่คุณยังอยู่ตรงนี้อย่างเข้าใจมากขึ้น นั่นคือชัยชนะรูปแบบหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับ แม้พวกเขาจะมีทุกอย่าง และเมื่อนั้นเองคุณจะเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการหนีความวุ่นวาย แต่มันคือผลลัพธ์จากการอยู่กับความวุ่นวายนั้น โดยไม่หลงกลให้มันพาคุณหลุดออกจากตัวตนอีกต่อไป คุณจะเริ่มเห็นว่าไม่ใช่ทุกความเงียบคือความสงบ และไม่ใช่ทุกเสียงคือความจริง คนจำนวนมากพูดดัง เพราะกลัวว่าความว่างภายในจะถูกค้นพบ แต่คนที่เข้าใจความลึกของชีวิต จะใช้ความเงียบเป็นภาษาที่ส่งพลังที่สุดในเวลาที่เหมาะสม คุณจะเข้าใจว่า คนที่ไม่เข้าใจคุณไม่จำเป็นต้องถูกเกลียด และคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณก็ไม่จำเป็นต้องถูกเปลี่ยน เพราะบางความแตกต่างนั้นมีไว้เพื่อสอนให้เรากลายเป็นคนที่ลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่แค่ฉลาดขึ้น คุณจะหยุดมองโลกด้วยกรอบเดิม คุณจะเลิกตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดกับฉัน และเริ่มถามว่า สิ่งนี้กำลังจะสอนอะไรฉัน การเปลี่ยนคำถามจะเปลี่ยนคุณทั้งชีวิต และในวันที่คุณมองความผิดพลาดเป็นครู แทนที่จะเป็นศัตรู คุณจะรู้ว่าไม่มีประสบการณ์ไหนสูญเปล่าเลย แม้แต่เหตุการณ์ที่คุณเคยอยากลบลืมมากที่สุด ก็มีบทบาทสำคัญในคนที่คุณกลายมาเป็นในวันนี้ คนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตในรูปแบบที่ใครบางคนวางไว้ให้ โดยไม่เคยถามเลยว่าเขาต้องการแบบนั้นหรือไม่ แต่คุณจะไม่ใช่คนเหล่านั้นอีกต่อไป เพราะคุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบที่คุณตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวเอง คุณจะเลิกให้คนอื่นนิยามคำว่าความสำเร็จให้คุณ และเริ่มเขียนคำนั้นขึ้นมาใหม่ จากความสุขที่คุณรู้สึกได้จริงในแต่ละวัน แม้มันจะเล็กและไม่มีใครพูดถึงก็ตาม ความเข้าใจที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คุณเหนือกว่าใคร แต่มันจะทำให้คุณใจเย็นลง เพราะคุณรู้ว่าความวุ่นวายภายนอกไม่ได้สะท้อนคุณอีกต่อไป มันแค่สะท้อนคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเองเท่านั้น คุณจะเลิกโต้เถียงในเรื่องที่ไม่จำเป็น เพราะคุณไม่ได้ต้องการชนะอีกแล้ว คุณต้องการความสงบมากกว่าความถูกต้อง และคุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกการตอบกลับคือการชนะ บางครั้งการนิ่งเฉยคือการชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด และเมื่อคุณเดินผ่านผู้คนโดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเริ่มรู้ว่าคุณเป็นอิสระจากการแสดงโชว์ทั้งหมดที่โลกภายนอกพยายามบังคับให้คุณเข้าร่วม คุณจะหยุดถามหาคำยืนยันจากโลกภายนอก แล้วเริ่มยืนยันคุณค่าของตัวเองจากภายใน และความรู้สึกนั้นจะหนักแน่นเกินกว่าคำพูดของใครจะสั่นคลอนได้อีกต่อไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกการเติบโตต้องมีพยาน และไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีคำอธิบาย บางครั้งสิ่งที่ลึกที่สุดในใจคนก็ไม่สามารถแปลเป็นคำพูดได้ แต่มันจะสะท้อนผ่านการกระทำที่มั่นคง และสายตาที่ไม่ลังเลอีกต่อไป เมื่อคุณเลิกพยายามให้ทุกคนชอบคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่รู้สึกผิดที่ปฏิเสธบางคำเชิญ หรือที่เดินจากบางความสัมพันธ์ที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองผิดตลอดเวลา คุณจะรู้ว่าการอยู่กับตัวเองโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตามหาแต่ไม่เคยเจอ เพราะพวกเขาไม่เคยหยุดอยู่กับตัวเองนานพอ จะเรียนรู้วิธีอยู่ตรงนั้นด้วยความสงบ และความสงบนี้เองจะกลายเป็นเข็มทิศใหม่ของคุณ คุณจะไม่เลือกทางเพียงเพราะมันสว่าง หรือมีคนเดินเยอะ แต่คุณจะเลือกทางที่แม้เงียบและเปลี่ยว แต่ทำให้ใจคุณเบาและลึกในเวลาเดียวกัน คนจำนวนมากยังสับสนระหว่างความสำเร็จภายนอกกับความสำเร็จภายใน พวกเขาถ่ายรูปกับรางวัล แต่ไม่กล้าสบตาตัวเองในกระจก คุณจะเข้าใจว่ารางวัลที่แท้จริง คือการกล้านิ่งในวันที่ทุกอย่างรอบตัว ส่งเสียงให้คุณสั่นไหว คุณจะเลิกทำสิ่งใดเพียงเพื่อเรียกเสียงชื่นชม แล้วเริ่มทำเพราะมันคือสิ่งที่คุณเชื่อ โดยไม่ต้องอธิบายหรือขอการรับรองจากใครอีก คุณจะพบว่าความศรัทธาในตัวเองมีพลังมากกว่าการได้รับการยอมรับนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตมีวาระของมัน คุณจะหยุดดิ้นรนเพื่อควบคุมทุกอย่าง แล้วเริ่มใช้พลังกับการเรียนรู้จากมันแทน คุณจะไม่เสียเวลาโทษฟ้าโทษคน เพราะคุณรู้แล้วว่า แต่ละเหตุการณ์คือลายเซ็นของจักรวาลที่วาดเส้นทางให้คุณได้เติบโตในแบบเฉพาะ คุณจะรู้ว่าการเติบโตบางครั้งไม่ได้มาพร้อมกับคำว่าดีขึ้นในรูปธรรม แต่มันมาพร้อมกับความเข้าใจที่ลึกขึ้น ความนิ่งที่มากขึ้น และความเมตตาที่ไหลออกมาจากหัวใจที่เคยผ่านการเจ็บอย่างไม่ร้องขอ คุณจะไม่ใช้ความเจ็บปวดเป็นข้ออ้างในการทำร้ายใคร เพราะคุณรู้ว่าคนที่เจ็บและเข้าใจจะไม่มีวันส่งต่อบาดแผล เขาจะกลายเป็นคนที่หยุดวงจรนั้นไว้ที่ตัวเองอย่างเงียบๆและหนักแน่น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะไม่ต้องมีเหตุผลให้เข้าใจใครทุกคน คุณแค่เลือกที่จะไม่ตัดสิน และปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็น ขณะเดียวกัน คุณก็รักษาความเป็นคุณไว้อย่างมั่นคง โดยไม่ลดทอนเพื่อใครเลย คุณจะเริ่มมองเห็นชัดว่า ความเจ็บปวดที่เคยโทษว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ แท้จริงแล้วคือประตูบานหนึ่งที่ผลักคุณเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ซึ่งคุณไม่มีทางเดินผ่านมันไปได้เลย หากชีวิตยังสบายดีเกินไป ความเจ็บทำให้คุณช้าลง และในความช้านั้นเอง คุณจึงเริ่มมองเห็นสิ่งที่เคยมองข้าม คุณเริ่มฟังเสียงลึกในใจที่เคยเงียบมาตลอด เพราะเสียงของโลกภายนอกเคยกลบมันจนหายไป คุณจะเริ่มซาบซึ้งกับความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ เพราะความล้มเหลวสอนด้วยความจริง ไม่ใช่คำปลอบใจ และไม่มีบทเรียนไหนลึกเท่าบทเรียนที่คุณต้องผ่านมันมาด้วยน้ำตาของตัวเอง คุณจะเข้าใจว่าการเติบโตไม่จำเป็นต้องมีคนเดินร่วมเสมอ บางเส้นทางถูกออกแบบมาให้คุณเดินเพียงลำพัง ไม่ใช่เพื่อให้คุณเหงา แต่เพื่อให้คุณได้ยินเสียงภายในชัดที่สุด คนจำนวนมากไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองเลยตลอดชีวิต เพราะพวกเขาใช้เวลาทั้งวันวิ่งตามเสียงของคนอื่น เสียงที่บอกว่าอะไรควรทำ เสียงที่บอกว่าแบบไหนถึงจะมีค่า และเสียงที่ทำให้พวกเขาหลงลืมความจริงว่าชีวิตเป็นของตัวเอง และเมื่อคุณหยุดฟังเสียงเหล่านั้น คุณจะเริ่มได้ยินความปรารถนาแท้จริงของหัวใจ คุณจะเริ่มซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่รู้สึกผิด ไม่ต้องขออนุญาต และไม่จำเป็นต้องอธิบาย คุณจะเลิกมองว่าการถอยคือความพ่ายแพ้ เพราะคุณเข้าใจว่าการถอยออกมาเพื่อมองภาพรวมให้ชัด คือกลยุทธ์ของคนที่ไม่ยอมเสียเวลาวิ่งในทิศทางที่ผิด คุณจะไม่ลังเลที่จะหยุดพัก เมื่อรู้ว่ากำลังไล่ตามสิ่งที่ไม่มีวันเติมเต็มความว่างข้างในคุณอีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่าไม่มีความสำเร็จใดทดแทนความสงบได้เลย และเมื่อคุณกล้ารับความจริงในใจอย่างไม่บิดเบือน แม้มันจะเจ็บแค่ไหน นั่นคือวันที่คุณไม่ต้องพึ่งความเข้าใจจากใคร เพราะคุณจะถูกดึงด้วยแรงศรัทธาจากภายใน และนั่นคือพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่การไล่เก็บทุกโอกาส แต่คือการเลือกโอกาสที่สอดคล้องกับจังหวะหัวใจของตัวเอง แม้โอกาสนั้นไม่ใหญ่ในสายตาใคร แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกเต็ม มันก็มีค่ามากเกินพอแล้ว คุณจะเลิกวิ่งตามนิยามความสำเร็จที่คนอื่นวางไว้ และเริ่มนิยามความสำเร็จในแบบของคุณเอง ซึ่งอาจไม่วัดด้วยยอดหรือชื่อเสียง แต่ด้วยความรู้สึกสงบลึกในทุกค่ำคืนที่คุณหลับตาลง คุณจะเริ่มใช้คำว่าสำคัญกับบางคนให้น้อยลง แต่จะใช้คำว่า สงบในตัวเองให้มากขึ้น คุณจะเริ่มยอมรับว่า บางคนเข้ามาเพื่อให้บทเรียน ไม่ใช่เพื่ออยู่ข้างคุณไปตลอด คนที่เข้าใจความจริงลึกพอ จะไม่โกรธกับการจากไปอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าการปล่อยให้บางคนหายไป คือการปล่อยให้ตัวเองได้มีที่ว่างสำหรับการเติบโตครั้งใหม่ คุณจะไม่เรียกร้องความเข้าใจจากใครอีก เพราะคุณรู้ว่าความเข้าใจที่ลึกที่สุดไม่ได้เกิดจากการพูดมาก แต่มันเกิดจากความเงียบที่เต็มไปด้วยการยอมรับ คุณจะหยุดเอาความสุขไปผูกกับอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณจะเลิกหวังให้คนอื่นเปลี่ยน เพราะคุณรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเดียวที่แน่นอนและทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนจากข้างใน คุณจะไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณเห็นแล้วว่าทุกครั้งที่คุณแตกสลาย คุณไม่เคยหายไป แต่คุณกลับกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ลึกกว่า ชัดกว่า และเข้าใจโลกในมุมที่คนทั่วไปยังไม่กล้ามอง และเมื่อคุณเลิกกลัวการพัง คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยความจริง ไม่ใช่ความหลอกตัวเอง คุณจะเลิกใช้คำพูดปลอบใจแบบเดิมๆ และเริ่มพูดกับตัวเองด้วยความจริง แบบที่ไม่ต้องประดับคำ คุณจะไม่ต้องทำตัวให้เหมาะกับใครอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพอดีกับกรอบของใคร แต่เกิดมาเพื่อขยายกรอบความเข้าใจของตัวเอง จนไม่มีใครกำหนดได้อีก และนั่นคือจุดที่คุณจะรู้ว่า คุณไม่ได้ต้องการมากไปกว่านี้เลย คุณแค่ต้องการความชัดเจนในใจตัวเอง และเมื่อคุณมีสิ่งนั้น คุณจะไม่อิจฉาใครอีก เพราะคุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วจากข้างใน